นายสาคร รุ่งเรือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินกินชิมเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีในระดับจังหวัด พร้อมด้วยพันเอกคณิศร อาสมะ เสนาธิการกองพลทหารม้าที่ 1 พันเอกธงชัย มีอนันต์ เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 36 พันตำรวจเอกอารักษ์ อ่อนแย้ม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและประชาชนร่วมงาน ตามที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับมีนโยบายให้จัดกิจกรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เกิดการใช้จ่ายภายในประเทศ โดยเริ่มต้นจากกิจกรรมในกรุงเทพมหานคร และขยายผลไปทุกจังหวัด ในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐเอกชนและผู้ประกอบการ ซึ่งประกอบด้วยกระทรวงมหาดไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด คลังจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัด สาธารณสุขจังหวัดและหลายหน่วยงานครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมภายใต้ชื่อถนนคนเพชรบูรณ์ ณ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย โดยที่เบื้องต้นจังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มจากกิจกรรมในพื้นที่ที่มีความพร้อมก่อนใน 2 จุด คือจุดที่ 1 ถนนคนเพชรบูรณ์ ณ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ โดยจัดกิจกรรมคิกออฟ ส่วนจุดที่ 2 จัดขึ้นในวันที่ 30-31 ธันวาคม 8 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ที่ถนนคนเดินเขาค้อ ถนนสะเดาะพงแคมป์สน ทางนี้จังหวัดเพชรบูรณ์มีการจัดกิจกรรมเดินกินชิมเที่ยวเดือนละ 2 ครั้งครับ โดยกำหนดจัดในวันศุกร์และวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือน โดยทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนจัดที่ถนนคนเพชรบูรณ์ณหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย และทุกวันเสาร์จัดกันที่ถนนคนเดินไทยลมอำเภอหล่มสัก โดยมีกิจกรรมเดินกินชิมเที่ยวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีสำหรับกิจกรรมเดินกินชิมเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นจะมีรูปแบบและกิจกรรมที่มีความหลากหลาย สามารถเข้าถึงทุกกลุ่มวัยตั้งแต่กลุ่มเด็กเยาวชนผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไป ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างเวทีแห่งความสุขให้กับผู้ซื้อผู้ขาย สร้างรายได้สร้างอาชีพ แสดงถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมของพื้นที่ เช่น โซนเด็กศิลป์ โซนถนนชวนชิมอิ่มอร่อย โซนถนนชวนซื้อของดีของไทย โซนถนนเด็กเล่น โซนถนนวัยเก๋า รวมถึงกิจกรรมที่จังหวัดเพชรบูรณ์ให้ความสำคัญ ได้แก่กิจกรรมที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เช่นการลดใช้ถุงพลาสติก โฟม รวมถึงการคัดแยกขยะด้วยครับ